ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ช่อง TI SA นะครับทิตานะครับ ปกติแล้วเนี่ยช่องผมก็จะพาไปเที่ยวเนาะอย่างเช่นผมไปเที่ยวที่ไหนอะไรก็แล้วแต่ นะครับ หรือว่าเป็นกิจกรรมภายในบ้านนะครับ อย่างเช่นปลูกต้นไม้หรือทำอาหารหรือว่า เป็นการรีวิวสินค้านะครับ ก็วันนี้นะครับลองทำคอนเทนต์ใหม่นะครับ คือคอนเทนต์นี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ เหมือนกับเป็นการเหมือนกับแชร์อะไรบางอย่างในตัวเอง นะครับ หรือว่าเล่าเรื่องต่างๆที่ทางตัวผมอะนะครับมีอยู่นะครับ อาจจะวันละนิดวันละหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ นะ ส่วนเรื่องในวันนี้เนี่ยที่จะขอพูดนะครับ พูดสักเล็กสักน้อยนะครับ จุดเริ่มนะครับ จุดเริ่มนะครับ จาก ที่ผมทำมาหลายร้อยคลิปแล้วครับ จุดเริ่มของการทำ YouTube นะครับ ถ้าจะบอกว่าตัวเองเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว ก็ยังเป็นไม่ถึงหรอกครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยอด วิวก็ดียอด Follow ก็ดีก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ เป็นการทำกิจกรรมมากกว่านะครับ เอางี้เรามาเริ่มที่จุดเริ่มก่อนดีกว่า ว่าผมเริ่มทำ YouTube ได้ยังไงนะครับ เล่าสมัยก่อนก่อนนะครับ สมัยก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะทำ เกี่ยวกับ ไม่ต้องทำหรอก เอาอย่างเช่นว่าเราไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวในที่นึงเราก็ต้องมีการถ่ายรูปเนาะ ผมก็อายุก็ประมาณนึงแหละ ผมเป็นคนที่เกิดมาทั้งช่วงกล้องฟิล์มนะครับ แล้วก็กล้องดิจิตอลนะครับ คือรุ่นนั้นเลยนะครับ นี่เขาเลข4แล้วบอกกันตรงๆเลย นะครับ สมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะไปเที่ยวไหนสักที่หนึ่งนะครับ เราก็จะมีการถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปนะครับ เป็นกล้องฟิล์มนะครับ เมื่อก่อนกล้องฟิล์ม แล้วก็ ตอนที่ถ่ายแล้วนะครับ เราก็ยังไม่ได้ คือเราแค่เหมือนกับดูความบันเทิงอย่างเดียวเนาะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไร เมื่อการเวลาผ่านไปครับ การเวลาผ่านไปเนี่ย พอเรากลับมาดู รูปนั้นใหม่นะครับ ก็กลับกลายเป็นว่า รูปที่เคยถ่ายอาจจะ 5 ปีแล้วนะครับ มันค่อนข้างที่จะไม่รู้ถึง feeling นะครับ feeling ของการ ถ่ายว่าณตอนนั้นนะครับ มีความรู้สึกยังไง นะครับ ต่อมาผมก็เลยค่อยๆ ก็ยังถ่ายรูปต่อมาครับ ไม่มีความรู้อะไร เพราะสมัยก่อนสื่อต่างๆ มันก็มีไม่ได้เยอะเหมือนสมัยนี้นะครับ สมัยนี้เนี่ยอยากจะรู้อะไร มีความรู้อะไรก็เปิด ใน Google ดู ก็น่าจะหาความรู้ได้ไม่ยากนะครับ ต่อมาเนี่ยก็เริ่มค่อยๆ ปรับเปลี่ยนวิธีการครับ เริ่มถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ใช้กล้องมือถือนี่แหละครับ กล้องมือถือราคาก็ไม่ได้แพงมาก ก็หลักพันสมัยก่อนเนาะ ลองถ่ายเก็บไว้ถ่ายไว้ แล้วก็ยังไม่ได้เปิดดูนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปก็กลับมาดู มันเริ่มเห็นถึง บรรยากาศนะครับ ในการถ่ายต่างๆนะครับ ว่าณตอนนั้นนะครับ ณตอนนั้นนะครับ เรา ถ่ายแล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกยังไง อย่างเช่น ช่วงเวลานั้นแดดเป็นยังไงร้อนไหมตอนนั้นเราทำไปไหนกับครอบครัวไปไหนกับใครนะครับบรรยากาศนะฟีลลิ่งนั้นเป็นยังไงนะครับมันก็เกิดความรู้สึกขึ้นนะครับ ก็หลังจากถ่ายก็คือ ก็ยังโพสเป็นเหมือนกันสมัยก่อนก็ไม่ได้เก่งเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับก็ยังถ่ายเก็บไว้นะครับถ่าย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 เก็บไว้ จน มาเริ่มหัดดู YouTube นะครับเริ่มเล่น YouTube ก็เลยรู้ว่าเอ้ยมันสามารถแชร์ได้เนาะ ในช่วงแรกนะครับในการทำ YouTube ก็ยัง ทำเป็นเหมือนเดิม ทำไม่เป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังถ่ายถ่ายเก็บไว้ในเครื่องนะครับจนค่อยๆสมัครนะครับอย่างแรกมันต้องมีการสมัครทาง Gmail ก่อนสร้าง Gmail มา1 Gmail แล้วก็จากนั้นไปลงทะเบียนผ่าน YouTube นะครับ แล้วก็การถ่ายของเราเนี่ยนะครับการถ่ายของผมเนี่ยก็ถ่ายแบบเหมือนกับถ่ายเป็นช่วงๆนะครับถ่ายเป็นช่วงๆไม่ได้ถ่ายต่อยาวๆเนาะ แล้วบางทีคลิปแรกๆสมัยก่อนแบบช่องเก่าที่เคยมีนะครับ ช่องเก่าพอดีว่าผมลืม password ไปแล้วนะครับก็จะหายไปคือถ่ายมานี่เหมือนกับ10ช็อตนะครับก็คือ10อันเลยอะนะครับก็ไม่รู้วิธีการตัดต่อเหมือนกัน นะก็มีปัญหาเหมือนกันค่อยเรียนรู้มาเรื่อยๆนะครับในการถ่ายนะครับ จนในสุดก็ค่อยๆ เริ่มเรียนรู้ครับเรียนรู้จาก YouTube นี่แหละครับดูจากช่อง ของช่องต่างๆที่คนอื่นเขามีความรู้เนาะ เราก็ค่อยศึกษามานะครับจนปัจจุบันก็ เริ่มถ่ายวิดีโอได้นะครับถ่ายเป็นนะครับ แล้วก็เริ่มตัดต่อเป็นคร่าวๆบ้างนะครับอาจจะไม่ได้แบบพิเศษอะไรมากมาย นะครับก็ค่อยๆถ่าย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 มา แล้วก็ตัดต่อนะครับแล้วค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆนะครับพัฒนามาเรื่อยๆ จนเริ่มมีเขาเรียกว่าใส่เพลงได้อัดเสียงเป็นนะครับแต่ตอนนี้ก็ยัง ไม่คมเท่าไหร่เนาะก็ยังต้องค่อยๆค่อยๆแบบว่าค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นะ ก็จุดตรงนี้นะครับจุดตรงนี้ก็คือ อยากจะบอกว่ามันคืองานอดิเรกครับงานอดิเรก คือความจริงแล้วมันงานอดิเรกที่ดีนะ งานอดิเรกที่ดี คือการทำ YouTube เนี่ยเราไม่ได้ไปพาดพิงถึงใครในทางที่ไม่ดี เราทำเพื่อเป็นงานของทางตัวเราเองนะครับ ให้เรามีงานเราก็เก็บเป็นความทรงจำไว้รวมทั้งนะครับรวมทั้ง ในการแชร์ความรู้ในสิ่งที่ตัวเองมี นะครับว่าเรามี จุดนี้นะครับ เราก็ให้คนอื่นเขาได้รู้ด้วยนะครับได้รู้ว่าที่สถานที่บางสถานที่นะครับคือบางคนอาจจะไม่เคยไปนะครับผมลองไปถ่ายลองผมไปมาแล้วแล้วก็แชร์ให้คนอื่นดูว่า มันเป็นแบบนี้นะ อยากลองไปไหมมันถูกใจทุกท่านไหมหรือไม่ถูกใจก็ไม่เสียเวลากัน นะครับถ้าถูกใจมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีท่านก็ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ หรือคลิปที่ผมทำเป็นความรู้ก็มาจาก เขาเรียกว่าการรวบรวมผมก็ดูจาก YouTube ของท่านอื่นๆแหละครับแล้วก็มาทดลองทำดูนะครับ ก็ พอมาทำได้เนี่ยเราก็แชร์ให้คนอื่นเขาดูกันนะครับเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ จะได้มีความรู้ต่างๆไม่ต่อยอดมากขึ้นนะครับ นะอันนี้ก็ฝากไว้ก็สำหรับบางท่านที่ชอบนะครับชอบในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ อย่างน้อยเราก็มีการแบบเหมือนกับแบ่งปันความรู้กันนะครับว่า เรานะครับ ไปที่ไหนมานะครับมีความรู้อะไรนะครับเผื่อว่าสิ่งที่ท่านรู้เนี่ยคนอื่นยังไม่เคยรู้นะครับ คือการถ่ายวิดีโอเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการ เขาเรียกใช้คอนเซ็ปต์ว่า แนวว่า เอาเขาเรียกว่าสิ่งที่เราใช้ชีวิตประจำวันนะครับ มาแชร์คนอื่นเขาดู นะครับ ก็อันนี้ผมก็วันนี้ก็มาเหมือนกับเล่าประสบการณ์เล็กน้อยในการเริ่มทำ YouTube เนาะ นะครับ ถ่ายนะครับถ้าเกิดบางท่านชอบนะครับถ่ายนะครับแล้วก็ศึกษาเรียนรู้จากสื่อต่างๆนะครับคือคนนี้ก็มีความรู้ค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับยังไงเราก็ ในตรงนี้เดี๋ยววันอื่นๆนะครับก็อาจจะมาแชร์เรื่องอื่นๆ ให้นะครับอันนี้ก็เป็น EP แรกสำหรับการพูดนะครับการพูด ยังไงแล้วถ้าเกิดว่าท่านไหนลองเข้ามาฟังดูแล้วเนี่ยชอบนะครับ หรือยังไงไม่ชอบมันก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับด้านล่างของ คอมเมนต์ใน YouTube ผมได้นะครับ ยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง TI SA ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ